Now. Proceed. Copy, Control.
นะใช้วิธี การบินตามเส้นทางของยานคาโก้
Continuing final approach.
Captain, uh, my scope's just picked up a ghost image in our sensor wake.
มันจะ ได้จับไม่ได้
Probably another glitch like that false biosignature we saw in the cargo hold earlier. Still there?
No, it's gone now. You're right.
ใช่แล้วมันก็แค่ glitch ไม่มีอะไรหรอก
Probably just a glitch.
มันแค่ glitch เท่านั้นแหละนะระบบมันเก่าแล้วนะ
Shield reactivated. Commencing atmospheric repressurization.
Ross, do you copy? Ross!
Sorry, Jango. I'm getting a lot of interference. Must be the asteroids. Either that or I'm losing my hearing already.
Well, you've still got your looks.
<laughs> Oh, you are a smooth one.
น่ะ โคตร smooth จัง
Where are you?
I'm on the surface now.
โก้
I'm going to try and slip in through a cargo supply port.
I hope you're not planning on using your jetpack inside the prison.
I'll be careful. If it all goes to plan, I won't need it.
อือหือน่ะแล้วพอมาถึงตรงนี้เราก็จะได้ jetpack ใหม่มา นี่เป็น jetpack รุ่น อ่า เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ ตอนนี้จำไม่ได้ <laughs> เอาละเราต้องไปเก็บของก่อน เป็น jetpack ของชาวแมนดาลอร์รุ่นที่สามารถยิง missile ออกจากตัว jetpack ได้ นี่นี่นี่เราได้ของเล่นใหม่แล้วเห็นไหมโคตรเจ๋งเลย เอาละ ได้เวลา ลุย อืม ด้านในของยาน Jester Legacy นี่ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย แต่โคตรเก่าเลยวะ <laughs> นะมีนี่ด้วย มีสัญลักษณ์ของ clan ของเอ่อจังโก้ แล้วก็ ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ น่าจะเป็น mark ว่าแบบยานนี้เก็บไปกี่ เก็บยานลำอื่นไปกี่วันนะน่าเอ้ยกี่ลำกี่วันเออ <laughs> เออ น่าจะใช่แต่ดูห่างๆนี่มันก็คล้ายๆกับไอ้บอสของ Metal Slug ภาคแรกที่มันอยู่ในด่านหนึ่งกันนะเนี่ย ถ้ามีแบบปืนใหญ่อยู่ตรงเนี้ย เออ คล้ายๆเลย <laughs> เอาละไปดีกว่า ตอนนี้เราอยู่บนอุเอ่ออุกกาบาตที่มีชื่อว่าอูบูโฟนะฮะ อุกกาบาตดวงนี้ทำหน้าที่เหมือนเป็นคุกขังนักโทษที่อยู่ในจักรวาล อ่า แน่นอน Security ของที่นี่มันจะต้องหนาแน่นมากแน่ๆ เดี๋ยวขอส่องก่อน หนึ่ง สอง โอเค อ่า มันเห็นเราหรือเปล่าได้ เพื่อความชัวร์เก็บมันแบบเงียบๆ โดนไหม ไม่โดนว่ะ เอ่อ ไม่เป็นไร งั้นเอาไอ้นั่นก่อนแล้วกัน เอ้ย มันเห็นแล้ว โอ้โหโอ้โหได้ของใหม่มาให้งั้นเล่นก่อนเลยแล้วกัน ไป บึ้ม เรียบร้อย ปึ้ม <laughs> เออโอเค โอ้ยโอ้ย ไปเลย โว้ว โอ้ย ฮึบ อืมไปเก็บเก็บเลือดกันเก็บเลือดเก็บเลือด แบคตาแบคตาแคปซูล เฮ้ยไปไหนละ อยู่ข้างบนใช่ไหม ฮึบ ล็อกคอ ล็อกคอใช่ไหมต้องกินล็อกคอนะ อืมใช่ล็อกคอแหละ เอาละลงไปต่อข้างล่างนั่นไงอ่าว้าวว้าวว้าว Fire in the hole หมดไหมไม่หมดเอาไปอีก เรียบร้อยเกลี้ยงโอ้โอ้ยังยัง โอ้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  เกมนี้ที่บางทีมันชอบสับมันสับมุมกล้องแบบเร็วมากเหมือนกันนะเนี่ย บางทีก็รู้สึกว่าแบบ คือผมไม่เป็นไรหรอกชินแล้วแต่ว่า แต่ว่าคนดูเนี่ยกลัวแบบเวียนหัวเพราะว่ามุมกล้องของมันอยู่เหมือนกันอย่างที่เคยบอกมุมกล้องกับ control ของมันเก่ามากจนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอาละตรงนี้ อืม หลายคิวเลย เก็บ นี่ก็เยอะเหมือนกันเอ่อระเบิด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  Fire in the hole อืม มัด มัดก่อนเลย โอเค ยังอีกเหรอ ตายเรียบร้อยมีของไหมไม่มีโอเค เนี่ย ตอนแรกตอนแรกที่ผมเคยเล่นนะแบบเออผมหาทางไปต่อไม่ได้วนอยู่นานแต่ความเป็นจริงคือแบบต้องขึ้นไปยินตามพวกแพลตฟอร์มพวกนี้ไปอ่ะลองดูนะสมมติว่าเดินออกมา เพิ่งสู้กับมันเมื่อกี้เสร็จ แล้วดูมันเนียนไปกระฉากมากคุณจะเห็นทางป่ะถามก่อน <laughs> ตอนนั้นแบบตอนเด็กๆนี่แบบเด็กชายเด็กชาย Lightkung ตอนตอนอะไรนะปห้าปหกมหนึ่งมสองนี่แบบติดตรงนี้นานมาก แต่ว่าเราเติบโตแล้วครับ โอ้ยเกือบไปไม่รอด checkpoint โอเคโอ้ย นั่นยาน cargo ที่เพิ่ง เราเพิ่งบินตามมาเนี่ย ตรงนี้เช็คหน่อยสิจำนวนมันเยอะแค่ไหน สอง เอ่อสองเหรอ มีอีกไหม สามสี่มันน่าจะทำแบบระบบแบบ mark ได้ว่าแบบเราเห็นศัตรูกี่ตัวแล้วก็แบบระบบ stealth ระบบ takedown ได้ซะหน่อยเนี่ยเสียดายจัง ถ้าทำได้นี่มันถ้ารีถ้าสมมติว่ามันมีโอกาสรีเมคนี่แบบ มันจะเป็นเกมที่แบบแล้วเพิ่มพวก feature นั้นเข้าไปมันจะเป็นเกมที่ตามยุคตามสมัยได้ดีเลยฮะ อืม เก็บพวกมันแบบเงียบๆโอ้มีสามคนนะ ไป โอเคถ้าเราใช้ jetpack เดี๋ยวมันจะได้ยินเสียงเพราะฉะนั้นเราจะค่อยๆไปกันอย่างเบาๆ stealth stealth อุ๊ยอ้าว อืม อืม เหยียบไว้ <laughs> แม่นเหมือนจับวาง เก็บของกันเก็บของก่อน stealth ก็ได้ละเก็บแม่งเลยนั่น ลูกดอกหมด ไอ้นู่นไม่ตาย บิน มาเลย missile โอเคเก็บ missile โอ้มันยิงจากตรงนี้ อืม เก็บ missile โอเคยอดเยี่ยม เอาละไปกันต่อ อืม โอ้โห ขวดเลือดขวดเลือดอย่างเยอะ เลี้ยวซ้ายโอเคเห็นบันไดละ ขึ้นข้างโอ้โอ้โอ้ ปีนบันได What a trail with darkness and silence ไม่ใช่คนละเกม อ่า เดี๋ยวอุ้ยมีการ์ดอยู่สองตัวว่ะเดี๋ยวกัน อ๋อกดไม่ได้เพราะว่าอุ้ยอะไรชี้ปืนไปอ๋ออุ้ยมองไม่เห็นมันก็ไม่เห็นเราเหมือนกัน ไอเราก็งงว่าจังโก้ชี้ปืนไปทำไมตรงนั้นอ๋อโอเคมีการ์ด โอเค ต้องรีบเราต้องไปกดเอ่อ ไอ panel ข้างใน ในห้องควบคุมนี้เพื่อเรียกลิฟต์มาก่อนนะ โอเค เข้าไป ฮะ อะไรวะใครยิงเลยวะ โอเคเปิดประตู ข้างล่างมีอะไรหรือเปล่าขอดูหน่อย อ่าฮะ ว่าแล้วว่าต้องมี มันคือปืนกลยังไงล่ะ เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาดิมาดิ อืมเจอ flamethrower หน่อย <coughs> โอ้ย อืม frame rate ตกเลย อืม เรียบร้อย จะว่าไป blaster รุ่นนี้นี่มันชื่อรุ่นอะไรอะไม่ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ หรือมันถูกทำขึ้นมาเพื่อให้เกมนี้โดยเฉพาะเลยวะ เนี่ย ดูดิ เหมือน น่าจะเป็นพวก Gatling ไหม <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน Security Breach อ่า เอาละไปเลย ประตูนี้ล็อก เราต้องออกข้างล่างนะว้าว อืม ว้าว มานี่ อืม สับคอหนึ่งที เอาละไปลงลิฟต์กันดีกว่า blaster อยู่นี่ โอเค กดลิฟต์ อ่ะ ลง มันเป็น เอ่อ โห โคตรสูง เป็นการลงลิฟต์ที่ยาวนานมาก แต่ก็ดีกว่าไม่มีลิฟต์อะนะ โอเค ถึงสักที Checkpoint มีของ มีของ Missile อ่า loot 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 โอ้ย พวกนั้นมันมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระเบิด เอามานี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันถือ stun rod มาแล้ววะ เดี๋ยวกัน
Get that bounty hunter.
อืม อืม เผา ร้อนร้อน grill grill medium rare แต่ดูจากสภาพผมว่าน่าจะ well done เลยแล้วสุก โอ๊ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ ไม่ใช่อันนี้นี่ เอาประตูนั้นล็อกเหรอไม่งั้นต้องไป อืมโอ้โห เยอะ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  เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Flamethrower อยู่ไหน เรียบร้อย อ้าวเสียงอ้าวอีกแล้วได้ยินกี่ทีก็ฮาตลอด เป็นเสียงที่ ฮามาก โอเคอ่าต้องไปไหนต่อนะ เช็คเช็คประตูให้เรียบร้อยก่อนมีไหม ไม่ใช่นี่น่าจะเป็นประตูที่พวกนั้น spawn ต้องเช็คตรงนี้ปะ บางจุดของเกมนี้แบบถ้าเราไม่เดินไปให้ให้แบบเห็นว่าเป็นยังไงบางครั้งมันก็จะไม่ activate เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องเดินสำรวจให้ทั่วๆนะเนี่ยนะ เอ่อยังเหรอ อ๋อมันยืนมองอยู่ข้างในฮะ เอ๊ะต้องไปต่อยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน อืม อืม ฮึบอืม ตรงนี้ก็ไม่ใช่ต้องไปไหนเอ่ย อ๋อมันเปิดประตูมาแล้วนี่ เปิดก่อนได้เปรียบโว้ย นานเรียบร้อย เอาละ กด ปุ่ม เปิดประตู Response team move in อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าจำไม่ผิดตรงนี้จะมีเพราะฉะนั้น เรียบร้อยหลายคิวเลย อ่าลองไป เรียบร้อยหมดเมื่อกี้เหมือนเห็นเอ่ออีกอันนึงอยู่แถวๆไหนนะเช็คก่อน มีอันที่สอง มี refill <laughs> ไหนเอ่ยไหนเอ่ย ขอวิ่งหาแป๊บหนึ่งนะ อาวุธในเกมนี้ใช้เสียดายอย่างที่เคยบอกเสียดายที่ว่าแบบพอเปลี่ยน map ปุ๊บหายเลยอ่ะเนี่ยมันน่าหงุดหงิดตรงเนี้ยมันน่าจะให้เราแบบถือถือไปต่อได้อย่างเงี้ยอันนี้ก็จะละ จะได้มีใช้แบบดีๆหน่อยไม่ใช่เปลี่ยน map ปุ๊บหายน่าเบื่อมาก โอเคเลือดเต็ม กดสวิตช์ เช็คซ้ายเช็คขวานั่นอะไร โอ้ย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  Security droid เรียบร้อย ไหนดูสิ เป็นของ Republic ซะด้วย เปิดประตู เปิดอีก อืม โอ้ มาเลย โอ้ตกใจหมด อืมตีลังกาตาย Triple kill แล้วเมื่อกี้เห็นมันเห็น power up ใช่เลยไหนขอดูสิเฮ้ยเอาไม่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 เดี๋ยวก่อน โอเค มา โอ้โหยิงโคตรรัวมาเลย เอาไปไหนละหายไปไหนหมด อืม ไม่นะ power up หมดแล้ว จริงๆพูดถึงกะโหลกเมซาซอร์เนี่ยอยากเห็นอยากเห็นเมซาซอร์ในซีรีส์ Mandalorian ต่อเหมือนกันนะแบบตอนนั้นอุตส่าห์ดำน้ำไปเห็นในใต้น้ำแล้วอะแบบ โคตรขนลุกน่ากลัวมาก อ่ะดูสิมีไอเทมอย่างอื่นให้เราเก็บอีกไหม น่าจะต้องไปต่อทางไหนเอ่ยดูแป๊บหนึ่ง ลองคิดสภาพแล้วแบบดำน้ำลงไปแล้วแบบเห็นมัน มันลืมตามองอย่างเงี้ยโคตรน่ากลัว ไป โอเค checkpoint กดปุ่ม เปิดประตู เก็บเลือด โอเคมาต่อตรงนี้ อ่ามีปืนให้เติมอีก ฮะเฮ้ยไอ้ข้างล่างนั้น เอาไป อืมไอ้ข้างล่างด้วยเอานี่ไปของขวัญ เรียบร้อยไปยังยังนะ อ่ะเอานี่ไป <laughs> ส้มเกี้ยงส้มเกี้ยง อ้าว อ่าโอเคงั้นเปลี่ยนอุ้ยอ่าเอา ลั่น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 ไปนัดหนึ่ง เอ่อ โอเค ไหนเอ่ย อืม โอ๊ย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  Present for you เอ้า หายไปไหนแล้วน่ะ อะไรวะ ระเบิดบักตกตกแมปไปโคตรแย่ โอ้โห หมดเลย กำลังจะได้เป็นแคทเบนในไอ้นี่ละ อะไรนะ ใน Clone Wars อะจำได้ไหมไอตอนที่มันปาระเบิดเข้าไปในห้องห้องพักของไอพวกคอรัสซังกาดอะ โอ้จะได้เลยว่ะ เซ็งเซ็งเซ็ง ว่าแต่ เลือดมีไหมแบ็คอ๋อนั่นไงเจอละ อืม ว้าชื่นใจ เก็บฮิวในเกมนี้แบบ เก็บทีแล้วแบบเสียงแล้วชื่นใจมากโคตรชอบ อืม กดสวิตช์ ซ้าย โอเคขวาเคลียร์ อืมโอ้จรวดนั่นสิบอันเอามาเล่นหน่อยดีกว่า โอ้นั่นไง อืม อืม ไฟมันโฮ เรียบร้อย <laughs> โอ้แต่เจ็บหนักเหมือนกันนะเนี่ย อ้อลงลิฟต์ เอาละ cutscene
You look lost, stranger. Going down?
I'm looking for someone. Bendix Fust.
You come here to kill him or you come here to spring him out?
Something like that.
Hey, don't make no difference to me. Bendix first.
ดื่มน้ำแป๊บ
He be on cell block level one. I'm going down to the mines. Cell blocks are on the way. Come on. They call me Smoothie.
You'll keep this to yourself, old-timer?
สมูท ตี้ ชื่อโคตรน่ารักเลยสมูท
Oh, don't worry.
ตี้
I got no love for this place, no siree. They'd work me to death in the mines if I could work. I can't on account of my age. I let 'em think my hearing's gone, but I hear everything. <laughs>
You hear much about the Bandagora?
Bondogora? Are you crazy? Just talking about them out loud get you killed.
You believe that?
Couple of years back, an inmate, smuggler from a Baltazar, told everybody about how he been rescued from Bondogora by this beautiful Jedi girl. The Bondogora retreat, but take her and two other Jedi with him, and steal the smuggler's ship to escape. Well, his ship's still full of spice, you see, and he's got to get it back. So he hires a bounty hunter to track it down. Sometime later, this bounty hunter come back, scared stiff. Say he found a ship on some barrier moon beyond the outer rim. Say he seen this same Jedi girl lop the heads off them two prisoners in some bizarre ritual. It's like she been turned into one of them.
Komari Vosa.
Rosa, that's right.
This bounty hunter, did he mention the name of the system?
Nope, see it best nobody find it. Bondogora everywhere, living among the dead. I thought this smuggler was pulling my leg, till guards found him. Well, a piece of him, in his cell two days later. Well, here we are. I gotta get a move on. Good luck, stranger.
โอเค หลังจาก cutscene เมื่อกี้ยังมีต่ออีกนิดหน่อย เพราะฉะนั้นลุยครับผม อ่า อันนี้เป็นทางที่เราเพิ่งมานะ มี โอ้ ลูกดอก checkpoint ประตูนี้ล็อกไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นตัดตะแกรงเข้าไป อืม ผ่าน ผ่าน เกมสมัยก่อนช่วงตอนปี สองพัน ต้นๆ นี่แบบ ชอบให้มุดช่องแอร์นะ ไม่รู้เป็นไรเหมือนกัน ตั้งแต่ Half-Life แล้ว Over there ไหนวะ ใครเห็นอะไร อยู่กันนะ burn นะฮะ ใคร burn กันแน่ อันนี้เอาไป สมใจไหม ไป อ๋ออุ้ยเก็บเงียบเงียบ Stealth kill ส่องไอ้นู่นก่อนสองตัวมีกี่ตัว หนึ่งสอง อุ้ยไอ้นี่มีค่าหัว แฟกมา alive alive ห้าพัน dead ศูนย์โอเค alive ห้าพัน dead ห้าพันโอเค สองตัวเพราะฉะนั้นเดี๋ยว พวกมันก่อน หนึ่ง สองอืม <laughs> ไม่รู้สิว่าเกิดอะไรขึ้น ค่อยๆค่อยๆเห็นปะวะ มีมีมีอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอืม งงงงเกิดอะไรขึ้น มันเห็นเรื่องวะ ไม่รู้สิ งงงงเกิดอะไรขึ้น อ่ะมัด อืม ห้าพันห้าพันอืมเป็นหมื่นหนึ่งกระชิง <laughs> อืม ประตูนี้ล็อกเพราะฉะนั้นเหมือนเดิมช่องแอร์ ฮึบ ฮึบอืม โอ้ยมันดักรออยู่เลยนี่หว่านั่นน่ะ เอ่อระเบิดโยนได้ไหมไม่ได้เอ่อเดี๋ยวอ่ะ เป่าไฟนะเลย อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ย frame rate frame rate อ่าเอฟเฟกต์ไฟมันเยอะเกินไปเออโอเค โอเคโอ้ยค่อยดีขึ้นหน่อย มาดิมาดิไหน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  เยอะใช่ไหม เดี๋ยวไม่เยอะ ไฟมันโด อืม ว้าโอ้ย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 โอ้โหเจ็บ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  โอ้เมื่อกี้โดน stun rod เข้าไปทีนึงนี่หน้าหันเลยเจ็บมาก อย่างที่เคยบอกแหละ melee เกมนี้แม่งแรง ซ้ายขวาโอเคเคลียร์ เคลียร์ไหม อ่ะเคลียร์โอเค ไม่มีทางไปต่อก็เหมือนเดิมช่องแอร์ ฮึบ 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 ฮึบอืม โอเค อ่า ปีน เรามี อ๋อ ใช่ เราต้องมุดไอ้นี่ไปนะ เราต้องไปช่องไหนเอ่ย ดูช่องนี้สิ เอ่อ ไม่ใช่ อันนี้ไอ้หน้าวัว เราตามหาไอ้หน้าปลา เอ๊ะ ไม่ใช่ ค่อยๆค่อยๆไปดีกว่า อันนี้ตัวอะไรอ่ะ เออ ไม่รู้อ่ะ แต่หน้าตาน่าเกลียดมาก โอเค เอ่อ ต้องไปทางไหนนะ นี่ไหม ช่องนี้ว่าไง ไม่ใช่ ไอ้หน้าวัว แสดงว่าเราต้องมุดต่อไปทางนี้ อืม มีเอ่ออะไรนะ มันเรียกพวกนี้คือวอมแรปนะ นี่อะไรอ่ะ อ๋อ แค่ช่องระบายน้ำนี่หว่า โอเค เข้ามาทางนี้ และสี่ อ่า นี่แล้ว แล้วก็ ดูช่องนี้หน่อยสิ ไม่ใช่ โอ้ยโอ้ย มุมกล้องแม่ง โอ้โอ้โอ้ขอโทษเรื่องมุมกล้องด้วยนะ อย่างที่บอกว่า นั่นแหละ บอกไปหลายรอบแล้วคงจะ นั่นแหละ มุมกล้องโคตรน่าหงุดหงิดเลย ไม่ใช่ ช่องนี้ว่าไง ไม่ใช่ เอ๊ะหรือว่าเราหลงทางวะ เอ่อ อันเนี้ย ต้องใช่แล้วนะ อ่า
How, how are you?
You're coming with me.
You, you're a bounty hunter.
คุ้นคุ้นไหมคุ้นคุ้นไหม
Sebulba sent you. No, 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 no. I, I'm staying right here.
Shut up and follow me or die. You're an escapee now, they'll blast you on sight.
Blast me? That's nothing compared to what Sebulba will do. I ain't going back to Malastare. No way. Ah! Gas! Blinders! No, no, no! Help! Guards! I'm being kidnapped!
แล้วก็จบกันไปแล้วกับเลเวล เอ่อ chapter ที่สาม เลเวลแรกนะครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันยาวๆ เพราะฉะนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป